โอ้โห ประทานโทษดูสีดิ สีส้มนี่ไม่ใช่ใส่สีนะมันสีธรรมชาติ <laughs> อ่า นี่ครับ
ค่ะ
ปลาแซลมอนบางเบิดไม่ใช่ปลาแซลมอนเอ่อ
สวัสดีลูกสวัสดีค่ะ
ปลาแซลมอนเอ่อ อะไรนะประจวบ
ค่ะ อ่าแมคโคร
<laughs> อืมอย่าพูดอย่างนั้นสิปลาแซลมอนน้อยหนาไปตกมาได้ที่ที่ที่ทะเลเนี่ย <laughs> แซลมอนเนื้อแดงสีแบบโอ้โหจี๊ดจ๊าดเลยนะ
ไปดูไปดู
แซลมอนอ่าเอ่อที่อ่าวประจวบนะฮะสุดยอดเลยนี่ฮะ
พอก่อนพอก่อนนะ
นี่ครับโอ้โห
เนี่ย นะ
เนื้อแดงๆอ๋อนี่มาจากออสเตรเลียเหรอ
เจ๊เล็กก็เตรียมของไม่ทัน เจ๊เล็กเลยมาหั่นที่ร้านนะคะ
อ๋อเจ๊เล็กตื่นสาย
นะดูดิ ลายสวยไหมคะ
สวยสวยสวยอ๋อลายสวย
นะ จ้ะ วันนี้ใครเห็นคุณโจใส่เสื้อบ้างไหมคะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
สีเหมือนพระมามันนิมนต์มา <laughs> น้อยหน่านิมนต์พระมาเหรอลูก
สีเหมือน อ๋อใช่ใช่ สีแสดสีแสด
เนี่ยสวยนะ
อืมสวยครับ อ๋อนี่เหรอที่ว่าทำซูชิซาซิมิอะไรนะ
ค่ะนะพุทธ
ซูชิซาชิโมะฮะ
แล้ว <laughs> นั่นแหละจะบอกอยู่ให้พูดดีๆโน้ตขอบคุณนะคะขายดีขายแน่ถ้าแฟนไปสั่งมาเก็บเงินกับเรานะ
อ๋อซาซิมิ <laughs> ผมเพิ่มเลย
แฟนใครก็ไม่รู้ เจอนะ
ฮ่าฮ่าชื่อเขา
ดีไม่ตีกัน นะ นะสวยไหมเนี่ย
สวยดิโอ้ปลานี่เป็นลายดีเนาะลวดลายมันจะแบบ โดยเฉพาะคนญี่ปุ่นเขาทำแบบซูชิลายสวยมากเลยนะเวลาเขาหั่น่
ใช
เป็นลายขวางบ้างลายยาวบ้างอะไรบ้างเนี่ย
นะ
อืมนี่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 
อย่างว่าแต่แซลมอนมีลายเลยคุณสุนิจโจนี่ได้ยินข่าวว่าเขาลวดลายเยอะ
ลวดลายเยอะใช่ไหม
แน่
<laughs> นี่ครับ มันตัดสีส้มสีขาวนะ โอ้หมดนี่เท่าไหร่เนี่ยจานเนี่ย
อ่าถ้าจะให้ประเมินจริงๆก็ประเมินได้นะ
จริงเหรอ โอ้ถ้าเอาหมดนี่ได้ได้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เดี๋ยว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 ประเมินเชื่อไหมคุณโจเคย
อ่ะกำลังนึกอยู่
เคยอยากจะทำถาดหนักๆแต่ว่าคุ้มแน่นอนเพราะเคยมีลูกค้าสั่งกล่องห้าร้อยคุณโจไม่อยู่
อ่า เหรอ ห้าร้อย
ชีวิตนะคะจะได้คลิปดีๆนี่คุณซันได้ประจำ
อ่าใช่ใช่ผมมันลูกเมียน้อย
เดี๋ยวหนูดูให้เดี๋ยวหนูดูให้แป๊บนะ
<laughs> นี่นี่โอ้มาดูมาถ่ายมาวางดูนี่หน่อย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวหนูจะดูให้หนึ่ง
อ๋อ
สอง
เขาจะกะว่าราคาเท่าไหร่
สาม สี่สวัสดีค่ะอ่า
เก้า สิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิบ
สิบเอ็ด
ไหนอะ
สิบเอ็ด
เหมือนเดิมห้าสิบโลก
สิบสอง สิบสาม สิบห้า อ่ะนี่คือ
อันนี้นะคะสิบเก้า
สิบเก้า
สิบเก้าที่เจ๊เล็กจะทำอยู่ครั้งละร้อยครั้งละร้อย ถ้าเจ๊เล็กยำพรวดเดียวแบบไม่ต้องใส่ข้าวโพดมะม่วงเยอะ
อ่า อ่า
พันห้าค่ะ
อันนี้พันห้าใช่ไหม
แต่แต่
ทั้งกะละมังนี่เลย
ใช่ค่ะ
ก็คือปอนน้ำยำแต่ไม่ใส่ไอ้เฟอร์นิเจอร์ด้วย
ใส่ใส่
คล้ายๆเกาเหลาใช่ไหม
ใส่ก็คือใส่ใส่ได้แต่เราก็คือเราไม่ต้องไปใส่สิบห้าชุดสิบเก้าชุดถูกไหม
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
พอเราขายของแล้วถั่วเฉลี่ยเนี่ยหนูบอกให้นะคะคุ้ม
โอ้ ใช่ใช่ใช่ พันห้าคุ้มนะ นี่ครับ ก็คือว่าพร้อมยำด้วยนะ สุดยอดเลยเมนูนี้
อ่าสิบสิบห้ากรัมสำหรับเจเล็กที่ทำเนี่ย อ่าหนึ่งโลครึ่งนะคะเนี่ย
อืม อันนี้ทั้งหมดโลครึ่งนะ
ถูกต้องเพราะว่าเราทำอยู่ประมาณขีดหนึ่งอะเอ้ยสิบเก้า
โอ้โลครึ่ง อ๋อ ครับ นี่ครับ
ไม่ใช่โลครึ่งคุณโจประมาณโลแปด
โลแปดนะ
ถูกต้อง
หนึ่งกะละมังนะฮะ
พี่เตสวัสดีค่ะ ใหญ่เจ๊
อ๋อ อันนี้สั่งกลับบ้าน
เนี่ย
สั่งกลับบ้านพิเศษ
สะใจตัว อ่ะสองเก้าอ่ะน้อยนา
เก้าค่ะพี่ตี พี่ตีช่วยไหมคะไม่เอา
พอหรอกน้องแม่ รู้ไหมจองชื่อไว้ให้นะ อ้าวน่ารักนะ น่ากินอยู่นะคุณโจ
น่ากินผมชอบเลยแซลมอนอ่ะ
อยากชิมมั้งไหมอะเอาไหม
ยำแซลมอน
ว่าอยากทานอะไรไหม
อ๋อ
เอาไหมเอาไปรีวิวหน่อยนะ เห็นแฟนคลับบอกอร่อยอร่อยกันนะ
ใช่ใช่วันนี้กินอร่อยมาก
เอาไหมล่ะ
ก็อยากได้อยู่ <laughs> แล้วถ้าว่างๆก็ค่อยทำให้
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวนะ ไม่ต้องเดี๋ยวทำให้เลยถ้าว่างก็ไม่ได้กิน
ครับ ถ้าว่างก็ไม่ได้กินเนาะ
ใช่
เพราะว่านี่บินมาอีกเพียบเลย
ค่ะแต่ว่ายังไม่ได้เวลา
อ๋อเขาเขาจองเป็นเวลานะ นี่เนี่ยที่เขา
ก็ใกล้ๆเวลาวันธรรมดาไม่ยุ่งนักก็ทำไปเลย
อ่า มันถึงจะแบบว่าได้รสชาติมันจะได้ไม่เซ็งเนาะใกล้ๆเวลาแล้วทำแล้วเสิร์ฟ
จ้ะ แต่ถ้าเทศกาลต่อให้โทรมาบ่ายสองเอาทุ่มก็ต้องทำแยกน้ำแช่น้ำแข็งไว้
อ๋อ ใช่ใช่
ดูก่อนนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่ทัน
ไม่ได้เรื่องหรอกนะ อันนี้ของเด็กนะคะ ยำกุ้งสดขายผู้ใหญ่อยู่เจ็ดสิบเอาน้องห้าสิบบาท
ของเด็ก อ๋อห้าสิบบาทลดให้ ทีหลังนี่เด็กเด็กอนุบาลมาต่อแถวเรียบร้อยเลย
ลดตลอด จ้ะได้สิคะ
<laughs>
วันไหนถูกหวย จะประกาศแจกเด็กอนุบาลดีกว่า
อ๋อ วันนี้ วันนี้นายถูกมั้งซื้อไปยัง
ไม่
เสียดายจริงๆวันนี้อ้าไม่ได้ซื้อ
ถึงถูกก็ไม่บอก
ถูกก็ไม่บอกเงียบกริบ ถ้าไม่ถูกแล้วมาโม้
พอพอหนูทานเสร็จได้เป็นใส่หน้าอร่อยอะหนูรู้
<laughs> ครับ ส้มตำยำสามครก
ค่ะ
สามครก Channel เออไม่ใช่ครับ เอ่อ <laughs> สามครก Channel อีกช่องหนึ่งนะฮะ
อ๋อ
อันนี้ช่อง SunitJo Travel นะครับ ร้านส้มตำยำเจ๊เล็กสามครก
ค่ะ
กุ้งสด
นะ
แซลมอน
คล้ายๆอันเดิมแหละแต่ว่า
ไม่วาซาบิใช่ไหม
แต่ว่าจะ คุณโจ
ไม่ต้องวาซาบิ วันนี้ลองลองเมนูอื่น
เหรอไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวดีไซน์ให้
อ่าอ่าอ่า
บีชอบไหมล่ะ
บิมิยาบิอ่ะ
เอาจริงๆอะชอบไหมบีอะ
ได้อยู่ได้อยู่
แล้วไม่อยากกินบีหรือเปล่าวันเนี้ย
ครับ เอาลองลองเปลี่ยนอีกแบบนึง
อ่าเดี๋ยวเอาใจให้
อ่า
นะ ชอบพริกเผาไหม
พริกเผาเหรอ เมนูไหนอ่ะ
ไม่แต่คุณโจไม่ชอบหวานนะอยากไม่
อ่าไม่ชอบหวานไม่ชอบหวาน
เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
อ่าอ่าอ่า
ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวทำอันนี้ครกเดียวแล้วไปต่อคุณลูกค้าเลยนะคะ
หอยแครงกุ้ง ตอนนี้ก็บ่ายสี่โมงแล้วนะฮะ
จ้ะ
อ๋อ เป็น เป็นเมนูที่รังสรรค์ใหม่นะครับเมนูนี้
รังสรรค์มาก
ทำให้SunitJoชิมโดยเฉพาะนะฮะ
แล้วถ้าใครมาสั่ง ใครมาสั่งนะมีชื่อให้ด้วย
มีชื่อเมนูให้ด้วย
ชื่อมาจากคุณสุนิจโจเลยนะ
<laughs>
เอาจริงๆไม่หลอกนะคะ
จริงเหรอ ยำอะไรเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ
จ้ะ นะเราเพิ่งคิดกันสดๆเนี่ยนะคะ
<laughs>
แป๊บเดียวนะคะลูก วันนี้ไปหาหมวยมายัง
ยังครับ
<laughs> ไป
นี่น้ำยำ น้ำยำ น้ำตาลเคี่ยวนะฮะ
สวัสดีค่ะพี่แนง
อันนี้ อันนี้ใส่จานไหม
ใจเดี๋ยวใจเดี๋ยวใจ
อ๋อใส่จาน ใส่จาน นี่ โอ้ น่าเป็นสูตรสูตรพริกเผาเหรอ
เหรอหวานไปเลยเหรอลูก เหรอ แสดงว่าวันนั้นสั่งเป็นข้าวโพดหรือเปล่าลูก อ๋อ ไม่ไม่ บางทีไปเป็นข้าวโพดยำไปเลยหรือเปล่าวันนั้นนะ หรือแยก เหรอโอ้ยยังหวานมานี่เดี๋ยวแม่ปรับให้นะ เอาเสียบไว้ก่อนเสียบไว้ก่อน มีอะไรบอกแม่ได้ คุณโจมาลองชิม เอาให้เหงื่อแตก นี่น้องเหน่งยังกลับมาหาแม่นี่แสดงว่ายังรักแม่อยู่ใช่ไหม
อืม
พอไหม
ใส่ปลาร้าหน่อย
ได้แต่ว่าพอไหม
ปลาร้าเลย ใส่ปลาร้าอีก
พอไหม
เออ นั่นแหละ
พอไหม
ได้
ดูรสหน่อย
อ่า
พอเลยป่ะเผ็ดทนอะไรพอ
ได้ได้ ตกลงได้ชื่อเมนูยังครับ
ได้ได้แล้ว
ได้แล้วในใจแล้ว
จ้ะ โอ้ย
มีมะระด้วย เอาแล้วงานเข้า
จ้ะ
จิตจัดโดนใจ
อ่าผ้าทะเลล้านะคะ
ปลาทะเลล้า
จะเอาเอาธรรมดาพอนะ
ปูอลาสก้า เอายำปูอลาสก้าครับ
จ้ะ อันนี้ให้ไปเป็นเครื่องเคียง
นี่ ครับ
เกาเหลาผ้าทะเลล้านะคุณโจนะ
เกาเหลาผ้าทะเลล้า
แต่ต้องแบบนั้นแต่ว่าไอ้นี่เดี๋ยวไปเป็นแค่เครื่องเคียง
แค่นั้นพอข้าวโพดไม่ต้องเอาได้
แต่เนี้ยคือแถมให้นะ
เฮ้ยอันอันไม่เอา
ไม่ทานเหรอโอเค
เออไม่เอาไม่เอา นี่มาแล้วมาแล้ว
นี่
ผมเอาแบบนิดๆหน่อยพอผมไม่กินเยอะ
คุณโจเอากล้องมา
นี่
นี่หอยแครงนางรมแมงดากุ้งสด
อ่า โอ้
หอยแครงนางรมแมงดากุ้งสด อันนี้ถ้าใครมา
อืม
มาพูด ต้องบอกตามคำพูดเจเล็กที่เอ่ยนะคะ
ครับ
เกาเหลา อ่า เกาเหลาพร่าทะเลล้า
เกาเหลาปลา
มาจากคลิปคุณสุนิจโจคือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแค่นั้น
อ๋อ
นะคุณโจนะ
เกาเหลา ปลาทะเลล้า
อ่าไปน้อยนาไปเอาใจคุณโจดิ
เกาเกาเหลาปลาทะเลล้าไม่เป็นไรนี่ครับ เกาเหลาปลาทะเลล้านะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
โดนอยู่นะคุณโจเนาะ
เออได้ได้
เอาไข่แดงเม็ดนะ
ฮะ
ไข่แดงตกแต่งจาน
นี่ครับ เกาเหลาปลาทะเลล้าหนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วมาสั่งนะฮะ
โดนคุณโจเนื้อเนื้อก็เลยเนี่ย
โอ้โหเนื้อเนื้อเลยนะฮะ
หอยแครงก็แกะเนื้อให้
อืมใช่
จ้ะ
โดนใจจริงๆนะฮะ
กุ้งสุกข้าวโพดมะม่วงปลาร้าเผ็ดพอดีเผ็ดแซ่บค่ะ ได้โดนใจไหมคุณโจ
โดนโดนนะเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งนิดนึง ปั๊บ
ได้จะได้นะ
เกาเหลาปลาทะเลล้า
คือคุณโจไม่ค่อยได้ชอบแครองแครอทอะไรนะ
อืมใช่ใช่ไม่เอา
มันมาจากทะเลเหรอ ระวัง